สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในบอสแคสของโค้ชพีโอนี่เองนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันในหัวข้อไขความลับของคนโชคดี เขาทำกันแบบนี้ หลายๆคนอาจจะรู้จักโค้ชพีโอนี่ในการเป็นโค้ชสอนการตลาดออนไลน์นะคะ แต่จริงๆแล้วโค้ชพีโอนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการ พัฒนาตนเองแล้วก็เป็น Hypnosis Therapist ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงเห็นบางคนชีวิตดี โชคดี เจอแต่สิ่งดีๆ แต่บางคนกลับมาต้องเจออะไรร้ายๆ หรือพบกับเรื่องร้ายๆ ซ้ำๆ คล้ายๆเดิม โดยคุณเองก็เช่นกัน เวลามีปัญหาอะไรก็มักจะพบกับเรื่องคล้ายๆเดิมๆ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณชอบขับรถแล้วก็มีคนมาชน คุณก็จะบอกกับตัวเองว่าฉันน่ะเป็นคนจอดรถเฉยๆ แล้วก็มีคนมาชน รถของฉันตลอดเลย หรือทำไมฉันจะต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานแย่ๆ มาตลอดทุกๆที่ที่ฉันไปทำงานแบบนี้เป็นต้น จุดเริ่มต้นที่คุณจะพบการเปลี่ยนแปลงเป็นคนโชคดี อย่างน้อยคุณก็ได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้ในวันนี้ สิ่งแรกที่คุณจะต้อง ปรับจูนก็คือทำให้คุณเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกๆวัน สามอย่างนี้ก็คืออย่างแรก ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในตัวเองทุกเรื่องเลยนะคะ โชคดีที่มีเงินเข้ามาทุกวัน โชคดีที่มีความรักที่ราบรื่น โชคดีที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ โชคดีที่ยังมีลมหายใจอยู่ในทุกๆขณะและในทุกๆวัน โชคดีที่มีคนรักที่ดี และอื่นๆอีกมากมายนะคะ คุณต้องรู้สึกก่อนนะคะว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณคือคนโชคดี ให้คุณลงมือเขียนลงไปในกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่ได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ข้อที่สอง ให้คุณ ขอบคุณทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาค่ะ อย่างเช่น ขอบคุณที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ขอบคุณที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่รักและดูแลเราเป็นอย่างดีมาตลอด ขอบคุณพี่น้องที่รักและเข้าใจช่วยเหลือฉัน ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจในทุกๆความสำเร็จของฉัน ขอบคุณแฟน ขอบคุณสามี หรืออาจจะขอบคุณภรรยาที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ สเต็ปถัดมานะคะก็คือให้คุณนะคะขอบคุณทุกๆอย่างในแต่ละวันค่ะ ไม่ต้องคิดนะคะว่ามันจะเล็กหรือว่ามันจะใหญ่นะคะ ให้ขอบคุณให้มันลึกลงไปให้ถึงต้นกำเนิดก็จะยิ่งดีค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณดื่มน้ำเนาะก็ให้คุณนะคะขอบคุณแก้วน้ำ ขอบคุณน้ำในแก้วนะคะที่ทำให้ฉันได้ดื่มเพิ่มความสดชื่น ถ้าเราฝึกการขอบคุณแบบนี้นะคะ แบบเข้าถึงลึกซึ้งนะคะ ก็คือขอบคุณไปถึงแก้วน้ำเลยนะคะ ที่ใส่น้ำให้ฉันดื่ม ขอบคุณเครื่องกรองน้ำที่ทำให้ฉันมีน้ำสะอาดดื่ม ขอบคุณคนที่ผลิตคิดค้นแก้ว ให้ใส่น้ำดื่มให้เราได้มีความสะดวกสบาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อแก้ว น้ำใบนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาฝึกการขอบคุณต่อค่ะ ขยายไปถึงเตียงนอนเลยนะคะ สมมติคุณตื่นนอนขึ้นมานะคะ ขอบคุณเตียงนอนนุ่มๆ ที่ให้ฉันได้นอนหลับอย่างสบาย ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้ฉันได้มีความอบอุ่นตลอดทั้งคืน ขอบคุณแอร์เย็นๆ ที่ทำให้ฉันได้หลับอย่างสบายและหลับอย่างสนิททั้งคืน แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะลงลึกไปถึงคนที่ผลิตแอร์มานะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีแอร์ใช้ ขอบคุณคนที่ผลิตหมอน คนที่ผลิตเส้นใยปลอกหมอนที่แสนจะสบายแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่านวัตกรรมเตียงนอนที่ทำให้เตียงนอนนี่นุ่มให้ฉันเนี่ยนอนหลับลึก แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีสุขภาพดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โค้ชพีจะมีคลิปนะคะที่เป็นพลังแห่งการขอบคุณยามเช้านะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูคลิปวิดีโอนั้นนะคะ แล้วก็ไปฟังอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันได้ค่ะ เดี๋ยวโค้ชพีจะยกตัวอย่างนะคะ ฉันขอขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินมาให้ฉันในทุกๆเช้าทุกๆวันตลอดวัน ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่ฉันได้รับประทานอย่างอร่อย และทำให้ฉันสุขภาพดี ขอบคุณที่จอดรถ ขอบคุณคนโบกรถ ขอบคุณรถของฉันที่พาฉันไปทุกๆที่ แบบนี้คือตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเขียนลงไปในกระดาษก็ได้นะ แล้วก็อัดเสียงสคริปต์ที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ฟังแบบนี้ต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ ข้อที่สาม ให้เราคิดเสมอว่าสิ่งดีๆ ความโชคดีเกิดขึ้นกับเราแน่ๆในทุกๆวัน ให้เราฝึกจิตความโชคดีนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการ วิธีการก็คือให้เราใช้การจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการค่ะ ความโชคดีที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมันเป็นขนาดไหนนะ มันเป็นอย่างไรนะคะ ค่อยๆฝึกทีละขั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่น ลองทดสอบฝึกว่าเราเป็นคนโชคดีในที่จอดรถก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือสเต็ปแรกเลยนะ ฝึกให้ได้ที่จอดรถทุกที่ที่คุณไปแบบง่ายๆ วิธีการนะคะก็คือให้คุณบอกกับตัวเองค่ะว่าฉันเนี่ยเป็นคนโชคดี มีที่จอดรถให้ฉันเสมอ และให้คุณนะคะจินตนาการว่าทุกๆครั้งที่คุณกำลังขับรถเข้าไปในห้างหรือเข้าไปในที่ที่จอดรถนะคะ ให้คุณนะคะจินตนาการมองเห็นเลยนะว่ามันมีช่องว่างของรถนะคะ อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วก็จินตนาการต่อค่ะว่าคุณกำลังขับนะ เข้าไปจอดรถนะคะ ในที่ที่ว่างนั้นอย่างง่ายดาย ไม่ว่าที่จอดรถมันจะดูคนเยอะขนาดไหน พลุกพล่านขนาดไหน แต่มันจะมีช่องว่างเป็นที่จอดรถสำหรับเราเสมอนะคะ เพราะคุณคือคนโชคดี และที่จอดรถที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดรถตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอค่ะ ให้คุณลองค่อยๆฝึกนะ แล้วคุณก็จะมีที่จอดรถง่ายๆในทุกๆครั้งนะคะ เหมือนโค้ช Peony เลย สเต็ปถัดมาก็คือให้บอกความต้องการของเรานะคะ อย่างเช่น ฉันมีเงินโอนเข้ามาตลอดทุกวัน วันละจุดๆๆ เท่าไหร่ก็ให้ระบุความต้องการของตัวเองไปเลยนะคะ หรือเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็ให้เราจินตนาการตามนะคะ ให้คุณเห็นนะ จินตนาการเห็นยอดเข้าบัญชีเลย แล้วก็ ฟีลลิ่ง ความรู้สึกดีใจขนาดไหนที่มันมียอดเงินเข้าข้อที่สี่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เช่น ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนโชคดีในความรัก อยากจะมีคนดีๆ หรือว่าเจ้าชายในฝันเข้ามา คุณก็จะต้องเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณได้เจอคนคนนั้นเนี่ย เขาจะหันมาสนใจหรือว่าดึงดูดเข้ามาหาคุณนั่นเอง เพราะว่าคุณคือคนที่เหมาะสมกับคนคนนั้นนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเคทมิดเดิลตันนะคะ ที่คุณแม่ของเขาเนี่ยเตรียมตัวตั้งใจให้ลูกเขาเนี่ยได้เป็นเจ้าหญิงแบบในวันนี้เลยนะ เขาเนี่ยปั้นลูกเขาให้สวย ให้สง่า ให้สะดุดตา แล้วก็ ส่งลูกนะคะเข้าไปเรียนในที่ที่เจ้าชายเนี่ยเรียนทำให้ได้เจอกันนั่นเอง เดี๋ยวโค้ชพีจะเล่าอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าของพนักงานในร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเข้าไปในทำงานนะคะ ในร้านกาแฟชื่อดังที่สุดในเมืองเมืองหนึ่ง และเขาเองเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่ว่าเขาก็พยายามที่ตั้งใจทำงานในร้านเล็กๆของเขานะคะ เขาก็พยายามพัฒนาตัวเอง เอาใจใส่ลูกค้า แล้วก็ทำงาน service อย่างเต็มที่ในทุกๆวันค่ะ เขาเนี่ยสวมบทบาทนะเหมือนผู้จัดการร้านประมาณเลยนะคะ จนมาวันหนึ่งค่ะ ก็มีผู้บริหารร้านดังนะคะ แห่งเมืองนั้นก็ได้เข้ามาสั่งกาแฟในร้านที่เธอทำงานอยู่ค่ะ และเขาก็ได้เห็นการทำงานและศักยภาพของเธอ ก็เลยเดินไปนะคะ พูดคุยชักชวนให้ไปร่วมงานกับเขานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าคนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีความต้องการ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือเตรียมความพร้อม เมื่อโอกาสเข้ามาเขาก็จะไม่ได้สามารถที่จะไปถึงความฝันของเขาได้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความโชคดีมันจะมาเท่ากับนะคะ การเตรียมความพร้อมและบวกกับโอกาสค่ะ จักรวาลจะดึงโอกาสต่างๆนะคะ เข้ามาหาคุณเมื่อคุณก็ต้องมีเตรียมความพร้อมให้ตัวของคุณเองด้วยนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นความโชคดีค่ะ ก็เหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ ที่เขาก็อยากจะเป็นนักร้องโกอินเตอร์นะคะ เขาก็ฝึกฝนตัวเองให้พร้อม แล้วก็เมื่อวันที่ทางเกาหลีเนาะค่ายเพลงนะคะ มาเปิดรับ casting นะคะ เธอก็ได้ไปโชว์ความสามารถ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี จนได้มีความโชคดีได้ไปร่วมงานกับค่ายดังนะคะ ของเกาหลีนั่นเอง เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดคุณมีความพร้อมในเรื่องใดที่คุณต้องการ โอกาสมันก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ จักรวาลจะจัดสรรนะคะ โอกาสต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ หรือดลใจนะคะ ให้คุณเนี่ยไปเจอกับใครบางคน หรือว่าไปเจอกับสถานการณ์บางอย่างนะคะ และสิ่งนี้นะคะ คุณก็จะได้รับความโชคดีกับคุณนั่นเอง โค้ช Peony หวังว่าบอดแคสต์นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง สามารถกด subscribe แล้วก็แชร์ออกไป แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ช Peony ได้ทำบอดแคสต์ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี